Dune ก็คือมหากาพย์ภาพยนตร์ไซไฟที่โด่งดังมากในช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะ Dune Part 2 ก็กำลังเข้าฉายอยู่นะครับ โดยก็มีเนื้อเรื่องของการเดินทางและการผจญภัยบนดาวอาราคิส ดาวทะเลทรายที่อุดมไปด้วยแร่สไปซ์นะครับ ที่ทั้งจักรวาลต้องการมันเพื่อครอบครอง ถ้าครอบครองสไปซ์ได้เยอะก็จะสามารถชิงความเป็นหนึ่งแห่งจักรวาล Dune ได้ครับ และแน่นอนว่านี่ก็ไม่ใช่ช่องรีวิวหนัง ถึงแม้ผมจะเรียนจบแล้วก็ได้คะแนนเทียบเท่ากับเกรด A ในวิชาการวิจารณ์ภาพยนตร์จากม.สุโขทัยธรรมาธิราชก็ตามนะครับ แต่ถ้ามีคนจ้างรีวิวหนังก็รีวิวนะครับ แต่ที่เกริ่นเรื่อง Dune มาเนี่ยก็เพราะว่าเราจะมาพูดถึงทะเลทรายกันครับ แต่เป็นทะเลทรายบนโลกของเรานะครับ ไม่ใช่ทะเลทรายบนดาวอาราคิสครับ กว่าคลิปนี้จะได้อัปโหลดเนี่ยผมว่าหลายคนคงจะมองว่าทำไมทำคลิปช้าจังเลยเนี่ยทำไมไม่ทำตอนที่คลิปมันอยู่ในกระแส ตอนนี้ Dune ก็น่าจะออกจากโรงหนังไปแล้ว นั่นก็เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่ทำคลิปช้านะครับ ผมและทีมงานเนี่ยก็เริ่ม research เรื่องนี้กันตั้งแต่ตอนที่ Dune เริ่มเข้าฉายใหม่ๆแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่ากว่าคลิปนี้จะเสร็จเนี่ยหนังเรื่อง Godzilla X Kong เนี่ยก็น่าจะใกล้ออกโรงหรือออกโรงไปแล้วก็ได้นะครับผม ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของช่องนี้นะครับ เราไม่ค่อยชอบทำอะไรอิงกระแสทันทีนะครับ เพราะว่าเราทำไม่ทันครับ มีเรื่องอะไรมาก็จะบวก 1 เดือนแทบทุกครั้งเลยครับ เพราะว่าอยากให้ทีมงานค่อยๆ research ค่อยๆทำใจเย็นๆในการหาข้อมูลไม่ต้องรีบค้นคว้ารีบทำให้ทันก่อนกระแสหมดครับ ผมอยากให้มันมีเวลาทำงานอะไรที่แบบในความเร็วที่สบายใจทำให้ทีมงานรู้สึก happy ไม่กดดันว่าต้องรีบลงให้มันทันกระแสอะไรแบบนั้นครับ แล้วพอพูดถึงทะเลทรายนะครับ นิยามของมันก็คือพื้นที่ที่แห้งแล้ง มีฝนตกน้อยมากๆครับ มีความชื้นที่ต่ำมากๆนะครับ โดยมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยประมาณ 250 มิลลิเมตรต่อปีเท่านั้นครับ และในเวลากลางวันนะครับ ที่ทะเลทรายแห่งนี้อาจจะมีอุณหภูมิสูงได้ถึง 50 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวครับ พื้นที่ทะเลทรายก็มักจะเป็นพื้นที่ที่ขาดสารอาหาร มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำครับ พืชพันธุ์ที่ขึ้นได้เนี่ยก็จะมีอยู่อย่างจำกัด จะมีพืชพันธุ์เพียงไม่กี่ชนิดเท่านั้นนะครับ ที่สามารถเติบโตและอยู่รอดได้ในดินแดนแบบนี้นะครับ และแน่นอนว่ามันก็จะทำให้สัตว์ต่างๆ มีน้อยกว่าปกติเช่นกันครับ โดยการกำเนิดพื้นที่ทะเลทรายขึ้นมาบนโลกเนี่ยมันไม่ได้กำเนิดแบบสุ่มๆทั่วไปนะครับ มันมีรูปแบบการเกิดของมันอยู่นะครับ ถ้าดูแผนที่ดาวเทียมของโลกนะครับ เราจะเห็นว่าพื้นที่สีน้ำตาลขนาดใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในโซนที่เฉพาะเจาะจงของมัน ไม่ได้มีออกนอกโซนแถวนี้เลยครับ จากการแบ่งภูมิอากาศนะครับ เราสามารถแบ่งเขตภูมิภาคอากาศแบบเคปเปิลนะครับ เราจะสามารถกำหนดลักษณะของภูมิอากาศได้ตามแต่ละละติจูดที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยเราสามารถกำหนดรูปแบบแบ่งออกเป็นรูปแบบใหญ่ๆได้ดังนี้นะครับ กลุ่ม A ก็คือภูมิอากาศแบบร้อนชื้น กลุ่ม B ภูมิอากาศแบบแห้งแล้ง กลุ่ม C ภูมิอากาศแบบอบอุ่นแบบเมดิเตอร์เรเนียน กลุ่ม D ภูมิอากาศอบอุ่นแบบภาคพื้นทวีป กลุ่ม E ภูมิอากาศแบบขั้วโลก และกลุ่ม H ภูมิอากาศแบบเขตภูเขาสูงครับ แล้วเนื้อหาที่เราจะมาพูดในคลิปนี้นะครับ เราจะพูดถึงเฉพาะกลุ่มทะเลทรายที่อยู่ในกลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B จะเป็นภูมิอากาศแบบแห้งแล้ง หรือก็คือบริเวณที่เป็นทะเลทรายนะครับ มันจะอยู่ในบริเวณแถวช่วงละติจูดที่ 20 ถึง 30 องศาเหนือและใต้ครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่เราจะพบทะเลทรายมากมายในบริเวณละติจูดนี้นะครับ อย่างเช่นทะเลทรายซาฮารา ทะเลทรายนามิเบียในทวีปแอฟริกา ทะเลทรายโกบี ทะเลทรายอาหรับในเอเชีย ทะเลทรายอันตากามา ทะเลทรายปาตาโกเนียในอเมริกาใต้ ทะเลทรายเกรทเบซินในอเมริกาเหนือ และทะเลทรายซิมสันในออสเตรเลียครับ ถ้าเราสังเกตดีๆแล้วเนี่ยทะเลทรายพวกนี้จะกระจายอยู่ที่ตามแนวละติจูด 20-30 องศาหมดเลยนะครับ โดยทะเลทรายทั้งหมดเนี่ยมันจะกินพื้นที่ทั่วโลกมากกว่า 50 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งก็ใหญ่กว่าประเทศไทยถึง 100 เท่าเลยทีเดียวครับ นิยามของทะเลทรายที่บอกว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ฝนตกน้อยกว่า 250 มิลลิเมตรต่อปีเนี่ย บางข้อมูลอาจจะตีความรวมได้ถึงทะเลทรายขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ได้ครับ หรือที่เราเรียกว่าทะเลทรายแอนตาร์กติกาและทะเลทรายอาร์กติก เพราะว่าพื้นที่บริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เนี่ยมันจะมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีทำให้มันมีปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยประมาณ 100-200 มิลลิเมตรต่อปีครับ แล้วก็มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ -50 องศาเซลเซียส ซึ่งก็ต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนะครับ น้ำที่ตกลงมาจากท้องฟ้า น้ำหยาดฟ้าพวกเนี้ยพอมันตกลงมานะครับ มันจะกลายเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว จนมันไม่เหลือสภาพกลายเป็นของเหลวที่มันจะกลายเป็นฝนตกลงมานะครับทำให้พื้นที่นี้นับได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกน้อยมากๆ เทียบเท่าทะเลทรายครับ แต่ว่าในคลิปนี้คำว่านิยามทะเลทรายเนี่ยเราจะพูดถึงเฉพาะทะเลทรายเขตร้อนนะครับ เราจะไม่นับทะเลทรายขั้วโลกกันครับ โดยจุดเริ่มต้นของทะเลทรายเนี่ยมันก็จะเกิดจากสิ่งที่เบสิกมากๆเลยครับ อย่างการหมุนของโลกครับ เมื่อโลกหมุนตลอดเวลาเนี่ยอากาศบนโลกก็จะเคลื่อนที่นะครับ มันจะเกิดการเคลื่อนที่เพราะโลกหมุน และมันก็จะทำให้เกิดกระแสลมเหนือผิวโลกครับ โดยโลกจะมีระบบหมุนเวียนของอากาศที่เรียกว่าฮาเลเซล เจ้าฮาเลเซลเนี่ยเป็นระบบการไหลเวียนของลมขนาดใหญ่ในชั้นบรรยากาศโทรโพสเฟียร์ครับ ซึ่งจะพบในบริเวณเขตร้อนชื้นจนไปถึงเขตแห้งแล้ง โดยกระแสลมชุดฮาเลเซลเนี่ยจะเกิดขึ้นที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรของโลก แล้วไปสิ้นสุดที่ละติจูด 30 องศาเหนือและใต้ครับ โดยกระแสลมมันจะลอยขึ้นจากพื้นดิน จนไปถึงจุดสูงสุดของชั้นโทรโพสเฟียร์ที่เรียกว่าโทรโพพอสครับ มันจะมีความสูงจากผิวดินประมาณ 5-15 กิโลเมตร รูปแบบการทำงานของกระแสลมนี่แหละครับที่จะทำให้เกิดพื้นที่ทะเลทรายในบริเวณละติจูดเดียวกันทั่วทั้งโลกครับ จุดเริ่มต้นของการทำงานของเจ้าระบบลมเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรที่เป็นแถบความกดอากาศต่ำและมีอุณหภูมิสูงครับ เนื่องจากลักษณะของโลกเป็นทรงกลมใช่ไหมครับ มันจะมีส่วนที่เป็นเส้นศูนย์สูตรที่จะเป็นจุดที่หันหน้าของผิวโลกเนี่ยเข้ารับแสงอาทิตย์มากที่สุดครับ แล้วเมื่อบริเวณนี้รับแสงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ อากาศที่ร้อนก็จะยกตัวขึ้นจากพื้นดินจนเข้าสู่ระดับโทรโพพอสครับ แล้วอากาศที่ร้อนเนี่ยก็จะทำให้ทะเลและแหล่งน้ำในบริเวณเส้นศูนย์สูตรระเหยกลายเป็นไอน้ำปริมาณมหาศาล และมันก็ได้ลอยไปพร้อมกับมวลเมฆความกดอากาศต่ำด้วยครับ เมื่อลมได้หอบเอาความชื้นตามผิวโลกขึ้นไปสะสมในชั้นบรรยากาศมากขึ้น ไอน้ำเหล่านั้นก็จะก่อตัวเป็นเมฆฝนที่หนาแน่น ที่เรียกว่าเมฆคิวมูโลนิมบัส ซึ่งเป็นเมฆที่เกิดขึ้นในเขตความกดอากาศต่ำ ถ้าเราดูข่าวพยากรณ์อากาศ เราจะเห็นสัญลักษณ์ตัว L และตัว H เป็นหลักที่อยู่ในแผนที่ของข่าวพยากรณ์อากาศใช่ไหมครับ ตัว L นี้ก็หมายถึงพื้นที่ที่มีความกดอากาศต่ำ หรือก็ย่อมาจากคำว่า low นั่นแหละครับ โดยคุณสมบัติของความกดอากาศต่ำก็คือ มีอุณหภูมิสูงและก็มีความชื้นมาก ถ้าไปดูแผนที่ดาวเทียมตรงนี้ เราจะเห็นว่ามันก็คือบริเวณที่มีเมฆฝนปรากฏให้เห็นมากเป็นพิเศษครับ ซึ่งก็จะตรงข้ามกับบริเวณที่เป็นตัว H ที่ย่อมาจาก High หรือความกดอากาศสูงครับ อุณหภูมิที่นั่นก็จะต่ำและก็มีความชื้นไม่มาก แต่ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเฉพาะบริเวณที่เป็นตัว L กันนะครับ บริเวณเส้นศูนย์สูตรเนี่ยครับ มันจะเป็นบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำ พื้นที่แถวนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกชุก มีพายุฝนฟ้าคะนองตลอดทั้งปีครับ ซึ่งก็จะเป็นผลมาจากการที่ได้รับพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมาที่พื้นผิวนี้มากกว่าบริเวณอื่นครับ จนทำให้เกิดการระเหยขึ้นของน้ำไปเป็นเมฆฝนได้เยอะกว่าที่อื่นในโลกครับ หลังจากที่อากาศร้อนเนี่ยได้ยกตัวขึ้นไปถึงจุดสิ้นสุดของมันที่ชั้นโทรโพพอสแล้วนะครับ อากาศส่วนหนึ่งก็จะแยกตัวออกจากเส้นศูนย์สูตรไหลขึ้นเหนือแล้วก็ลงใต้ตามแนวเส้นละติจูดครับ และมันก็จะได้พาไอน้ำแล้วก็เมฆฝนตามไปด้วยครับ ทำให้พื้นที่บนโลกที่อยู่ในช่วงละติจูดที่ 5-20 องศาเนี่ยจะกลายเป็นเขตป่าฝนเขตร้อนครับ หรือที่เราเรียกว่าเขตร้อน tropical นั่นแหละครับ โดยจะมีปริมาณฝนลดหลั่นกันไปตามความห่างไกลจากเส้นศูนย์สูตรครับ จนกระทั่งกระแสลมที่ได้พัดพาความชื้นมากับมวลอากาศได้เดินทางมาจนถึงละติจูดที่ประมาณ 20-30 องศา เราจะเรียกบริเวณนั้นว่า Tropic of Cancer ที่ 30 องศาเหนือ และ Tropic of Capricorn ที่ 30 องศาใต้ครับ แต่กว่ามวลอากาศจะพัดพาไปถึงบริเวณนั้นครับ ทั้งความชื้นและไอน้ำที่ถูกหอบพัดมาตั้งแต่เส้นศูนย์สูตรเนี่ย มันได้กลายเป็นฝนตกลงมาระหว่างทางไปจนหมดแล้วครับ เหลือเพียงแค่อากาศแห้งไร้ความชื้นแล้วครับ แล้วเมื่อกระแสลมฮาเลเซลเนี่ยเดินทางจนมาถึงละติจูดที่ 30 แล้วได้เข้าพบกับกระแสลมที่ชื่อว่าเฟอร์รอเซลที่มาจากขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เนี่ยที่มันก็ได้พาเอาอากาศเย็นและแห้งมาด้วย เมื่ออากาศแห้งของฮาเลเซลมาพบกับอากาศแห้งแถมเย็นของเฟอร์รอเซลมันก็จะทำให้อากาศเนี่ยได้จมตัวลงไปครับ นั่นก็ทำให้พื้นที่นี้กลายเป็นแนวความกดอากาศสูง อุณหภูมิต่ำ และความชื้นต่ำครับ มันจะส่งผลให้พื้นที่บริเวณละติจูดที่ 20-30 องศาเนี่ยค่อนข้างแห้งแล้งครับ มันขาดความชื้นมากๆเลย เพราะว่าความชื้นเนี่ยมันได้ควบแน่นกลายเป็นฝนหมดก่อนหน้าแล้ว ที่มวลอากาศจะเดินทางมาถึงที่นี่ครับ และแน่นอนว่าพอมวลอากาศไม่ได้พาความชื้นมาเนี่ย มันก็จะเกิดความแห้งแล้งครับ จนกลายเป็นพื้นที่ทะเลทรายขนาดใหญ่ขึ้น ตามแนวเส้นทรอปิกละติจูดเดียวกันทั่วโลกนั่นเองครับ และนี่ก็คือเหตุผลการเกิดทะเลทรายบนโลกของเราครับ ที่มาจากการเกิดของระบบการหมุนเวียนของลมและการพาไอน้ำที่เป็นนกลไกตามธรรมชาติปกติของโลกของเราครับ แล้วคราวนี้เราลองไปดูครับว่าถ้าเราเกิดหลงเข้าไปในทะเลทรายแล้วเนี่ย เราจะเจออะไรบ้างครับ แน่นอนว่าเราก็ต้องเจอทรายจริงไหมครับ ทรายก็เป็นองค์ประกอบหลักของทะเลทรายตามชื่อของมันนั่นแหละครับ ทรายก็คือตะกอนดินที่เกิดการผุพังจากหินนะครับ อย่างเช่น พวกหินทรายหินแกรนิต และเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยกระบวนการของลมเนี่ยก็ได้กัดเซาะจนหินเหล่านั้นมีขนาดเล็กลงเล็กลง จนเหลือเท่ากับเล็กขนาดเท่าเม็ดทรายครับ มันก็เลยกลายเป็นทรายนั่นแหละครับ เม็ดทรายแต่ละเม็ดเนี่ยก็จะมีขนาดแตกต่างกันไปนะครับ ตั้งแต่ใหญ่ที่สุดที่เรียกว่าทรายหยาบที่มีขนาดประมาณ 2 มิลลิเมตรครับ จนไปถึงทรายละเอียดที่มีขนาดเพียง 0.125 มิลลิเมตรครับ และถ้าในจักรวาลเรื่อง Dune นะครับ ในเม็ดทรายที่เล็กมากๆขนาดนี้เนี่ย มันจะประกอบไปด้วยสไปครับ ที่เป็นแหล่งพลังงานที่ทั้งจักรวาลต้องการ มันเลยมีมูลค่ามหาศาลมากๆครับ แต่ทะเลทรายบนโลกของเราเนี่ยมีองค์ประกอบไม่เหมือนกันครับ โดย 60-90% ของทรายบนโลกเราเนี่ยก็จะเป็นแร่ควาร์ตครับ มันจะเป็นแร่ที่มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานต่อการผุพัง ทนทานต่อการกัดเซาะนะครับ แล้วรองลงมาอีกประมาณ 10-25% ของทรายเนี่ยก็จะเป็นแร่ที่ชื่อว่าเฟลสปาครับซึ่งเป็นแร่ที่มีความแข็งรองลงมาครับและจากนั้นมันก็จะประกอบไปด้วยแร่อื่นๆอีกประมาณสัก 1-5% ของทรายครับมันก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกแร่ไมก้าแร่แคไซต์หรือว่าแร่เกลือเป็นต้นครับโดยทะเลทรายเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีภูมิประเทศที่ค่อนข้างแปลกหูแปลกตาต่างจากที่อื่นบนโลกที่เราคุ้นเคยครับทะเลทรายนั้นไม่มีแม่น้ำไม่มีธารน้ำแข็งหรือว่าตัวกลางอื่นเลยครับที่จะพัดพาให้มีของเหลวอย่างน้ำเนี่ยเกิดการกัดกร่อนเกิดการพัดพาแล้วก็การสะสมของตะกอนดินครับดังนั้นที่ทะเลทรายเนี่ยจะมีเพียงแค่ลมเท่านั้นนะครับที่เป็นปัจจัยหลักในการควบคุมของสภาพภูมิประเทศครับภูมิประเทศหรือที่นักธรณีวิทยาเรียกว่าภูมิลักษณ์เนี่ยครับของพื้นผิวทะเลทรายเนี่ยมันจะเกิดจากกระบวนการของลมแทบทั้งหมดเลยนะครับหรือก็คือรูปร่างหน้าตาของทะเลทรายเนี่ยจะถูกกำหนดโดยปัจจัยหลักแค่2ปัจจัยครับก็คือทรายและลมเท่านั้นไม่เหมือนที่อื่นที่มีเรื่องแม่น้ำเรื่องดินเรื่องตะกอนอะไรเต็มไปหมดครับแล้วภูมิประเทศเด่นๆที่เราสามารถพบได้ที่เขตทะเลทรายนี้ที่ชัดเจนก็คือ sand dune หรือว่าเนินทรายครับ sand dune หรือเนินทรายเนี่ยจะเป็นพื้นที่ภูมิประเทศที่ชัดเจนที่สุดไปทะเลทรายที่ไหนเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะภูมิประเทศแบบนี้นะครับซึ่งคำว่า Dune เนี่ยก็กลายเป็นชื่อหนัง Dune นั่นแหละครับเป็นคำเดียวกันครับมันก็คือสันทรายครับที่เกิดจากการพัดพาของเมล็ดทรายมาตามทิศทางของกระแสลมในบริเวณนั้นครับแล้วเมื่อลมเจอกับอุปสรรคขวางกั้นทำให้มันพัดพาไปต่อไม่ได้หรือว่าพลังลมได้อ่อนกำลังลงครับเม็ดทรายเหล่านั้นก็จะหยุดนะครับแล้วก็ตกลงมาสะสมเป็นตะกอนกันอย่างหลวมๆเมื่อการสะสมของตะกอนทรายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเกิดเป็น sand dune อย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับเจ้า sand dune เนี่ยมันก็จะมีหลายประเภทหลายรูปร่างมากเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่มันก็จะมีรูปร่างที่คล้ายกันโดยมันจะมีด้านหน้าที่หันไปทางทิศทางลมที่เป็นเนินทรายที่มีความชันต่ำนะครับและทิศทางที่เป็นปลายลมเนี่ยมันจะเป็นเนินทรายที่มีความชันสูงครับเผื่อตอนที่เราไปเที่ยวทะเลทรายเราจะได้รู้ทิศทางลมจากรูปลักษณ์ของเนินทรายได้ครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการรู้ทิศทางลมเนี่ยจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับแต่อย่างน้อยรู้ไว้เท่ๆก็แล้วกันครับเผื่อเอาไปเมาส์กับเพื่อนร่วมทริปได้นะครับโดยเจ้า sand dune หรือว่าลักษณะของเนินทรายเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามทิศทางของลมนะครับทิศทางของลมที่แตกต่างกันก็จะทำให้เกิดลักษณะเนินทรายที่แตกต่างกันครับอย่างเช่นเนินทรายรูปพระจันทร์เสี้ยวเนินทรายรูปพระจันทร์เสี้ยวเนี่ยมันจะมีลักษณะโค้งคล้ายพระจันทร์เสี้ยวตามชื่อของมันเลยครับมักจะพบในทะเลทรายที่มีลมแรงในทิศทางเดียวครับอีกประเภทหนึ่งก็คือเนินทรายตามขวางครับซึ่งก็คือเนินทรายที่เกิดจากเนินทรายพระจันทร์เสี้ยวหลายอันมาเชื่อมต่อกันครับซึ่งลักษณะของมันก็จะอยู่ในแนวตั้งฉากกับทิศทางลมครับ ลักษณะต่อมาก็คือเนินทรายรูปดาวครับ เนินทรายรูปดาวเนี่ยแน่นอนตามชื่อของมันเลย จะมีลักษณะคล้ายดาวครับ มักจะพบในทะเลทรายที่มีลมจากหลายทิศทาง พัดเข้ามาในช่วงเวลาที่ไม่พร้อมกันทำให้เกิดทรายเป็นรูปดาวได้ครับ รูปร่างถัดมาก็คือเนินทรายรูปพาราโบลาครับ เนินทรายแบบนี้จะคล้ายกับเนินทรายพระจันทร์เสี้ยว แต่มีความหนามากกว่า มีลักษณะเป็นตัวยูหรือว่าเป็นเกือกม้าครับ มันมักพบในพื้นที่ชายฝั่งครับที่มีลมแรง มีปริมาณทรายมากครับ แล้วเนินทรายอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเนินทรายแบบเส้นตรงครับ เนินทรายแบบนี้จะเป็นแบบเส้นตรงยาวมองเห็นได้ง่าย ๆ ครับ มันจะเกิดในพื้นที่ที่มีทรายน้อย แล้วก็มีทิศทางลมที่พัดเฉียงเข้าหากันครับ โดยเนินทรายเหล่านี้เนี่ยจะมีทั้งเนินทรายที่ยังเคลื่อนที่อยู่ หรือที่เรียกว่า Active Dune มันจะเป็นเนินทรายที่ไม่ได้อยู่ที่เดิมตลอดเวลาครับ เนินทรายยังมีการเปลี่ยนแปลงยังมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็มักจะเกิดในพื้นที่ที่มีลมแรง มีตะกอนทรายมากครับ แค่เราหลับไปตื่นหนึ่งตื่นเช้ามา รอบๆเราเนี่ยก็จะมีภูมิประเทศที่ต่างไปจากเดิมแล้วครับ และแน่นอนว่าเนินทรายอีกประเภทหนึ่งก็คือเนินทรายแบบสถิต หรือว่า passive dune ครับ มันจะเป็นเนินทรายที่เสถียรแล้ว มันจะอยู่กับที่แล้ว มันจะไม่เคลื่อนที่ไปไหนครับ มันมักจะเกิดกับเนินทรายที่ว่าเคลื่อนที่ไปเจอกับสิ่งกีดขวางขนาดใหญ่ อย่างเช่น พวกภูเขาครับ หรืออาจจะเกิดจากเนินทรายที่ได้เคลื่อนที่ไปที่บริเวณที่เผอิญว่าตรงนั้นน่ะมีความชื้นสูงจนทำให้พืชพันธุ์และก็ต้นไม้สามารถเติบโตได้ แล้วตัวโครงสร้างของพืชเหล่านี้เนี่ยก็จะยึดเอาตะกอนทรายเหล่านี้ไว้ด้วยกันครับ จนทำให้มันถูกยึดโยงแข็งตัวจนลมไม่สามารถพัดพาให้มันเคลื่อนที่ไปไหนได้อีกต่อไปครับ ส่วนประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยไม่ได้มีทะเลทรายนะครับ แต่ไม่ได้แปลว่าในอดีตเราจะไม่มีนะครับ โดยเราพบหลักฐานการมีอยู่ของทะเลทรายในอดีตนะครับ จากชุดหินชนิดหนึ่งในภาคอีสานครับ ซึ่งชุดหินชนิดนี้ก็ได้บันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ของทะเลทรายโบราณนี้ไว้ครับ มันเหมือนกับเป็นสมุดบันทึกในชั้นหินให้เราไปค้นคว้าว่าพื้นที่นี้ในสมัยก่อนคืออะไรครับ โดยหินชนิดนี้มีชื่อว่าหมวดหินภูทอก ถ้าผมอ่านออกเสียงผิดยังไงก็ช่วยบอกที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็ผมอ่านแต่ตัวหนังสือมาก็ไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงยังไงครับ มันจะเป็นหินทรายตั้งแต่ยุคครีเทเชียสครับ อายุประมาณ 75-80 ล้านปีเลยครับ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาท้ายๆที่ไดโนเสาร์ได้มีชีวิตอยู่ครับ อีกไม่นานหลังจากนั้นไดโนเสาร์ก็สูญพันธุ์ไปครับ หินชนิดนี้จะเกิดได้จากตะกอนที่เป็นเนินทรายนะครับ หรือว่า Dune นั่นแหละ โดยมันจะมีความสูงประมาณ 5-30 เมตร สลับด้วยหินทรายที่สะสมตัวในลุ่มระหว่างเนินทรายครับ ลักษณะเด่นของมันก็คือจะเป็นชั้นหินที่เรียกว่าชั้นหินเฉียงระดับ หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า cross bedding ครับ มันจะสามารถบอกทิศทางของลมในทะเลทรายโบราณสมัยนั้นได้ครับ ว่าลมถูกพัดพาในทิศทางไหน ก่อนมันจะกลายเป็นหินแข็งในภายหลังครับ โดยเราสามารถพบเอกลักษณ์ของหินที่เกิดจากทะเลทรายแบบเนี้ยในสถานที่ต่างๆมากมายในประเทศไทยเลยครับ อย่างเช่น ภูทอกน้อย หินสามวาน ถ้ำนาคา ภูสิงห์ น้ำตกถ้ำพระ เป็นต้นครับ โดยสถานที่เหล่านี้เนี่ยก็ล้วนเป็นชุดหินที่สามารถเกิดขึ้นได้เฉพาะสภาวะแวดล้อมแบบทะเลทรายเท่านั้นครับ โดยเราก็เรียกมันรวมๆว่าหมวดหินภูทอกครับ มันก็คือการสะสมตัวของหินในทะเลทรายจนกลายเป็นหินแข็ง และท้ายสุดก็ยกตัวขึ้นกลายเป็นภูเขาให้เราเห็นในปัจจุบันครับ ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็อย่างเช่นที่ น้ำตกถ้ำพระและลานธรรมภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬนั่นแหละครับ ที่ตัวหน้าผาของน้ำตกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยต่างจากหินทั่วไปธรรมดาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยเราจะพบว่ามีรอยชั้นเฉียงระดับของหินที่เกิดจากการพัดพาของทรายที่สะสมกันจนเกิดเป็นเนินทรายขนาดใหญ่เท่าภูเขาครับ โดยมันก็จะเป็นเอกลักษณ์พิเศษของทะเลทรายโบราณที่อยู่ที่นี่ในสมัยครีเทเชียสครับ ซึ่งในประเทศของเราเนี่ยก็ยังเหลือเนินทรายที่ทุกวันนี้มันยังเป็นสภาพเนินทรายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ไม่ได้เกิดจากสภาวะแวดล้อมแห้งแล้งแบบทะเลทราย แต่มันจะเกิดจากการพัดพาตะกอนของลมที่มาจากทะเลครับ นั่นก็คือเนินทรายบางเบิดจังหวัดชุมพร ที่เป็นเนินทรายชายฝั่งที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ที่มีความยาวประมาณ 10 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่กว่า 2,000 ไร่ และมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 30 กว่าเมตรครับ มันเป็นเนินทรายที่เกิดจากลมที่ได้พัดพาเอาทรายแห้งบริเวณหน้าหาดขึ้นมาเป็นเนินทราย และพอกพูนมากขึ้นมากขึ้น จนกลายเป็นเนินทรายขนาดใหญ่ที่เป็น passive นะครับ เป็นเนินทรายสถิตไม่ได้เคลื่อนไหวอีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งเหตุผลก็จะเป็นอย่างที่เราได้พูดกันไปนะครับ เพราะว่าบริเวณนี้มีความชื้นอยู่ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ แล้วโครงสร้างของพืชเนี่ยก็ได้ยึดโยงเอาดินทรายเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกันทำให้มันไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพียงแค่ภูมิประเทศแบบหนึ่งในทะเลทรายนะครับ ที่เราเรียกว่าเนินทรายครับ มันยังมีภูมิประเทศแบบอื่นอีกนะครับ อย่างเช่น เสาหินทะเลทราย หรือว่ายาแดงครับ มันเป็นภูมิประเทศที่มีเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งไม่เหมือนกับเนินทราย โดยเจ้าเสาหินทะเลทรายเนี่ยมันเกิดจากองค์ประกอบของเนื้อหินที่มีความทนทานต่อการกัดกร่อนไม่เท่ากันตลอดเนื้อหินครับ การพัดพาของลมทะเลทรายเนี่ยมันจะยกเม็ดทรายขึ้นมาแล้วก็ให้เม็ดทรายเคลื่อนที่และถูกพัดไปกับลมใช่ไหมครับ แต่ว่าลมก็จะมีพลังงานจำกัดนะครับ ไม่สามารถพัดพาเม็ดทรายให้สูงขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ มันจะพัดให้เม็ดทรายลอยอยู่จากผิวพื้นได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้น แล้วก็เม็ดเล็กๆเม็ดเบาๆก็จะอยู่บนๆ เม็ดใหญ่ๆหนักๆก็จะอยู่ล่างๆครับ แล้วเมื่อลมปนทรายเนี่ยได้พัดผ่านก้อนหินนะครับ เม็ดทรายพวกนี้ก็จะเข้าปะทะกับก้อนหิน โดยส่วนใหญ่ก็จะผ่านบริเวณฐานของก้อนหินมากกว่าด้านบนนะครับ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปหลายล้านปีนะครับ ก้อนหินพวกนี้ก็จะเหมือนกับถูกขัดสีโดย ลมปนทรายครับ มันก็คล้ายๆกับถูกถูด้วยกระดาษทรายใช่ไหมครับ แต่คราวนี้มันเป็นลมปนทรายเฉย ก็จะทำให้ก้อนหินพวกนี้สึกกร่อนลงเรื่อยๆครับ จนกระทั่งมันก็กลายเป็นรูปร่างอย่างที่เราเห็นครับ ที่เป็นก้อนหินที่จะมีส่วนล่างค่อนข้างคอดกิ่วกว่าส่วนบนครับ โดยส่วนบนก็จะหนากว่าหรือว่าบานกว่าแบบดอกเห็ดครับ ก้อนหินพวกนี้เลยมีหน้าตาและลักษณะเหมือนกับถ้วยบอลโลกนั่นเองนะครับ แล้วในประเทศไทยเรานะครับ ก็พบหลักฐานการกัดกร่อนแบบนี้ครับ หลายระดับมากเลย ที่เป็นหลักฐานที่บอกว่าครั้งหนึ่งในประเทศไทยเคยมีทะเลทรายมาก่อนนะครับ อย่างเช่น เสาเฉลียงอุบลราชธานี หอนางอุสาอุดรธานี ภูผาเทิบ มุกดาหาร และหินถ้วยฟุตบอลโลก ป่าหินงามชัยภูมิ เป็นต้นครับ และถ้าผมเรียกชื่อสถานที่ไหนผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับ คราวนี้เราก็รู้เลยใช่ไหมครับว่า เจ้าหินที่มีทรงแบบถ้วยฟุตบอลโลกเนี่ยมันเกิดจากอะไร นั่นก็เพราะว่ามันโดนกัดกร่อนจากลมที่มีเม็ดทรายค่อยๆกัดเซาะมาครับ มันไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ ถ้ามันทำจากโลหะผสมนิตินอล มันก็คงแข็งแกร่งดังแว่น Ophtus ไม่โดนกัดกร่อนง่ายๆ แน่ๆเลยครับ และแว่น Ophtus ของผมวันนี้ก็มีชื่อว่า Hover 2.0 โดยวัสดุกรอบแว่นของมันเนี่ยก็ทำมาจากนิกเกิลไทเทเนียม หรือที่ภาษาวิทยาศาสตร์เรียกว่านิตินอลครับ เป็นวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์ อย่างการปลูกถ่ายอวัยวะ และก็ทำลวดดัดฟันครับ มันจะมีความแข็งแรงมากๆ แล้วก็มันจะจดจำรูปร่างของมันได้ แล้วก็คืนรูปได้ครับ ทำให้บิดงอได้มากๆ ก็ไม่พังครับ แล้วเมื่อมันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในทางการแพทย์เนี่ย มันก็จะเป็นโลหะที่ไม่ระคายเคืองผิวเราครับ สั่งซื้อได้แล้วที่แฟนเพจ Ophtus นะครับ แต่ถ้าใช้โค้ดส่วนลดสงสัย SONGSAI เนี่ย ก็จะได้ส่วนลด 100 บาท แล้วก็สนับสนุนช่องนี้ไปในตัวด้วยครับ หลังจากผ่านเนินทราย แล้วก็ผ่านจากหินรูปร่างเหมือนถ้วยฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับ ภูมิประเทศของทะเลทรายแบบถัดไปก็คือ โอเอซิสครับ โอเอซิสนี่ก็คือภูมิประเทศอีกแบบหนึ่งที่โด่งดังมากๆเลยเมื่อเราพูดถึงทะเลทรายใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าทะเลทรายมันเหมือนกับเป็นทรายที่แห้งแล้งกว้างใหญ่ไพศาลดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าอยู่ดีๆมันก็จะมีสถานที่ที่พิเศษกว่าที่อื่นโผล่ขึ้นมากลางทะเลทรายเหล่านี้ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่มอบความอุดมสมบูรณ์ที่นี่ก็จะเหมือนกับเป็นสวรรค์ท่ามกลางทะเลทรายอันร้อนระอุเลย จริงไหมครับ ในทางอุทกธรณีวิทยาเนี่ยบริเวณที่เกิดโอเอซิสนี้จะตั้งอยู่บนชั้นหินที่ให้น้ำหรือที่เรียกว่าอะควีเฟอร์ สถานที่นี้มันจะเป็นสถานที่ที่มีแหล่งน้ำบาดาลหรือว่าแหล่งน้ำใต้ดินสะสมอยู่เป็นจำนวนมากครับ แม้ว่าทะเลทรายในปัจจุบันเนี่ยมันจะแห้งแล้งมากๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าย้อนกลับไปในอดีตอ่ะก็ใช่ว่าที่นี่จะแห้งแล้งตลอดกาลตลอดมานะครับ มันอาจจะเคยมีน้ำฝนอาจจะเคยชุ่มชื่น มีฝนตกมากมายในอดีตอันไกลโพ้นก็ได้ครับ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ที่ใต้ทะเลทรายบางแห่งครับ อาจจะสามารถพบชั้นหินให้น้ำนี้ก็ได้ครับ โดยมันจะมีหน้าที่กักเก็บน้ำหรือว่า กักเก็บหิมะที่เคยอยู่ที่นี่สมัยก่อนเมื่อหลายพันหลายหมื่นหรือว่าหลายแสนปีที่แล้วครับโดยน้ำเหล่านี้ก็จะถูกเก็บไว้ในชั้นหินนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นหินทรายหินแกรนิตหินปูนตะกอนกรวดทรายหินพวกเนี้ยมันจะมีรอยแตกรอยร้าวมีโพรงหรือว่ามีรูพรุนที่ทำหน้าที่เสมือนกับถังเก็บน้ำใต้ดินที่อยู่ใต้ทะเลทรายโดยน้ำเหล่านี้ก็คือน้ำฝนหิมะจากในอดีตอันไกลโพ้นครับและเมื่อน้ำบาดาลเหล่านี้สะสมตัวในชั้นหินมากๆเนี่ยกระบวนการต่างๆทางธรณีวิทยาก็ทำให้น้ำที่กักเก็บอยู่ในหินเหล่านี้ถูกดันตัวขึ้นมาสู่ผิวดินนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างในชั้นดินหรือว่าแรงดันจากน้ำพุร้อนครับหรือว่าอาจจะเกิดจากรอยเลื่อนที่แผ่นเปลือกโลกหรืออาจจะเป็นเพราะภูมิประเทศที่มันได้กลายเป็นแอ่งต่ำทำให้น้ำมันสามารถขึ้นมาจากชั้นหินได้นะครับหรือบางทีก็สามารถเกิดจากการดันตัวของน้ำเองขึ้นมาสู่ผิวดินนะครับโดยแรงดันนี้จะเรียกว่า confining aquifer ครับโดยกระบวนการต่างๆมากมายเหล่านี้ก็จะทำให้ชั้นน้ำบาดาลเนี่ยมีแรงดันดันน้ำออกมาที่ผิวดินกลายเป็นน้ำซึมน้ำซับน้ำพุที่ผิวโลกครับและมันก็ได้แพร่กระจายความชื้นไปมากมายและพืชพันธุ์ก็สามารถเติบโตที่นี่ได้นั่นเองครับดังนั้นน้ำในโอเอซิสเนี่ยก็คือน้ำโบราณที่ถูกกักเก็บไว้อาจจะหลายร้อยหลายหมื่นหลายแสนปีหรืออาจจะเป็นหลายล้านปีก็ได้นะครับแล้วกระบวนการทางธรณีวิทยามากมายเนี่ยก็ได้ทำให้น้ำเหล่านี้โผล่ขึ้นมาที่ผิวดินใครที่ตักน้ำบริเวณนี้ไปใช้ก็เหมือนกับได้ใช้น้ำโบราณครับโดยน้ำพวกนี้อาจจะมีอายุมากกว่าทะเลทรายบริเวณนั้นอีกนะครับโดยโอเอซิสที่โด่งดังบนโลกเนี่ยก็มีอยู่หลายที่นะครับอย่างเช่นซีวาโอเอซิสที่เกิดจากน้ำใต้ดินไหลขึ้นผิวดินจนกลายเป็นทะเลสาบโอเอซิสหุบเขามาซาบที่เกิดในภูมิประเทศที่เป็นแอ่งกระทะจนความชื้นใต้ดินสามารถโผล่ขึ้นมาได้และกลายเป็นแหล่งน้ำในบริเวณนี้ครับหรืออัลฮาซาโอเอซิสที่เกิดจากน้ำบาดาลที่สะสมตัวในหินตะกอนจำพวกหินทรายหินปูนหินดินดานแล้วโครงสร้างของหินพวกนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดแรงดันที่ดันน้ำจากใต้ดินขึ้นสู่ผิวดินได้ครับและนี่ก็คือ3ภูมิประเทศหลักๆที่เราได้เห็นในทะเลทรายครับแล้วนี่ก็คือเรื่องราวอย่างย่อของการกำเนิดทะเลทรายบนโลกของเราครับรวมถึงก็ได้อธิบายเรื่องลักษณะต่างๆทางภูมิประเทศและการเกิดภูมิประเทศรูปแบบต่างๆของทะเลทรายครับและรวมถึงการมีอยู่ของทะเลทรายโบราณในแผ่นดินไทยนี้ครับที่แถวๆภาคอีสานในประเทศไทยเมื่อ 75 ล้านปีที่แล้วเนี่ยน่าจะมีภูมิประเทศเป็นทะเลทรายครับแล้วเนื้อหาในคลิปนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือกับช่อง EpicEarthDiary ใน TikTok นะครับใครที่ชอบเรื่องธรณีวิทยาก็สามารถไปติดตามช่อง TikTok ช่องนี้ได้เลยนะครับและแน่นอนครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยครับและใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ครับอยากสนับสนุนค่าอาหารค่ากาแฟ รวมถึงค่าอุปกรณ์ต่างๆในการพัฒนาคุณภาพช่องนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยครับ ผมและทีมงานจะขอขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วถ้าอยากให้เราเล่าเรื่องอะไรก็สามารถบอกได้ในคอมเมนต์นะครับ บางเนื้อหาก็เป็นเนื้อหาที่เราเอามาจากคอมเมนต์ในคลิปต่างๆเนี่ยแหละครับ แล้วเราก็ไปค้นคว้ามาอธิบายครับ และเหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันอย่าลืม ช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ